สวัสดีครับผมศิวนัทรุ่งเรืองวัยรุ่นพันล้านครับ
ไหนเอ็มมาใส่กูกันนะกูตาก
วันนี้เราจะมารีวิว 120 Mark III ครับ คันนี้เป็นซีเรียลสูงนะครับ อาร์มพิเศษ บุงกีเปลี่ยนใหม่นะครับ กว้างใน 90 เซน ช่วงล่างสวยนะครับ บอดี้สวย เราจะดูปั๊มดูครับ ไฟฟ้าครบนะครับคันนี้ โอ้ปาล์มสวยครับไม่มีแตก สภาพแห้งมากครับคันนี้รถทำงานสภาพยังแห้งขนาดนี้เลย เครื่องดีครับ แอร์เย็น โอ้ยกระบอกมีรั่วซึมตัวหนึ่งครับ ดูสายใส่ของอาริยะเลยครับ เอวแห้งครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลย คันนี้เป็นซีเรียลสูงนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าซีเรียลเท่าไหร่ ซีเรียล 9,300 นะครับคันนี้ เราจะมาดูภายในกันครับ โอ้ภายในสวยครับ ยังสวยอยู่เลย ไฟฟ้าใช้ได้ครับ คันนี้บอกขาย 89 ครับคันนี้ ตัวสับ control ก็มีอยู่ครับ เป็นบริษัทอะไรเนาะครับนี่ของยนตการหรือเปล่า ตอนนี้รถดำมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะดูการตักดินของมาร์คทีกันครับ
เบิ่งหน้าคนขับนะครับ
ไอ้คนขับไม่เคยอาบน้ำหรอกครับนี่
โอ้ บ้าบาปเลย
ตักคู่กันครับกับ 135
อาบมือละสามเทื่อหมดแล้ว
บ่อดินนี้ตักมาประมาณเดือนกว่าแล้วครับ ขุดลึกประมาณ เกือบเมตรหนึ่งครับ มาแล้วครับรถดำ SK 135ครับ รถนี้เร็วครับ เร็วเท่า135เลย ยกเร็วอาร์มเร็วแรง ไม่มีโหลด ไฟฟ้าใช้ได้ครับ ไม่เครื่องไม่ร้อนครับขึ้นไม่ถึงครึ่งตักทั้งวัน สภาพนี้หายากนะครับสภาพนี้ แห้งๆเลย เอกสารอินวอยครับ คันนี้เปลี่ยนปงกีมาแล้วครับเป็นปงกีใหญ่แล้ว บูมอาร์มสวยมากครับ อันนี้ใส่ลงงานเที่ยวนะครับ ประมาณ6 ไร่ โอ้โหไม่มีโหลดเลย ยกเร็ว ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับคันนี้ ผมตามจีบมานานไม่ขายสักที แต่ตัวนี้บอกขายแล้วครับ เห็นว่าจะไปจัด XM หรือเปล่าไม่รู้ เพราะรถร่วมเยอะครับ 10 กว่าคัน นี้ใส่งานเที่ยวนะครับตัวนี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่